สวัสดีครับ น้องๆเคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ คลิกเข้าไปในเกม Dota สอง ครับ แล้วเข้าไม่ได้ครับ มีแต่เสียงเป็นจอมืดๆดำๆครับ วันนี้พี่มีวิธีแก้ครับ ไปดูกันเลย วิธีแรกครับ ไปที่ Dota ครับ แล้วก็คลิกไปที่คุณสมบัติครับ เลือกกำหนดตัวเลือกครับ แล้วก็ตั้งไปครับ ลบ W เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ H คือความสูงครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ความสูงก็เป็น เก้าร้อย พอครับ ลองดูครับ ตกลงครับ แล้วก็ปิดไป แล้วก็ลองกดเล่นดูครับ ดูซิว่าได้ไหม ถ้ายังไม่ได้ครับ มีอีกวิธีครับ อีกวิธีครับก็เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่คุณสมบัติครับ แต่เลือกนี่ครับ ไฟล์ภายในเครื่องครับ แล้วกดเกม แล้วเข้า Dota ครับ นี่ครับ แล้วก็มาที่นี่ครับ ซี เอฟ จี ครับ แล้วก็หานี่ครับ ลงมาข้างล่างครับ video text ครับ แล้วก็ดูบรรทัดนี้ครับ default กับ default trace height ครับ เนี่ยครับ ความสูงกับความกว้างครับ กว้างยาวของจอครับ แสดงว่ามันไม่เปลี่ยนครับ เราก็ปรับเปลี่ยนใหม่ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ แล้วก็ เก้าร้อย ครับ แล้วก็กดเซฟครับ แล้วก็ปิดไปเลย คราวนี้ถ้าเข้าไม่ได้มาตบหัวพี่ได้เลยครับ มาลองเข้ากัน ดูให้เข้าได้ไหม สักครู่ แวบ นี่เป็นไง หน้าจอโหลดแล้วครับ สามารถเข้าไปเล่นได้ครับ สนุกสนานครับ โอ้ยครับ วันนี้ก็มีทริคเล็กๆมาฝากแค่นี้ครับ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ see you next time ครับ